ที่รักและคอยเมตตา ยังไม่วายกล่าวหา ว่าเราย่ำยีความจริงที่เกิดใจเรารู้ดียังรักให้คอยหวังดี คิดถึงทุกลมหายใจ ยิ้มไว้นะคะยิ้มชนะทุกอย่างนะคะยิ้มสู้นะคะลุงป้าจ๋ายิ้มสู้
ไม่ว่าจะเป็นช่องเล็กช่องใหญ่นะครับทุกคนมาด้วยใจทุกช่องนะครับ ก็ ฝากเป็นกำลังใจให้ยูทูบเบอร์ทุกช่องนะครับ
อันนี้ลุงนะคะงานเดินแบบนะคะที่สกลนครนะคะเป็น
มาเดินสายทำบุญทั่วประเทศเลยนะครับ ระวังตัวเด้อสายบุญเด้อ ขนมจีนปีหน้ามาอีกนะครับถนนภาคราม
ถนนผ้าคามนะคะลุงไปเดินแบบ โอบกอดเธอเอาไว้ยอดดวงฤทัยตัวน้อย ฉันเฝ้ารอคอยวันเธอกลับมา ถูกกล่าวหาว่าเป็นคนผิดโอ้ชีวิตอะไรหนักหนา ทั้งที่รักและคอยเมตตา ยังไม่วายกล่าวหาว่าเราย่ำยีความจริงที่เกิดใจเรารู้ดียังไม่เห็นหน้านานสวัสดีเจ้า โอ้แอดลงคลิปตลอดนะเจ้าแอดหอมลงคลิปตลอดช่วยดูคลิปย้อนหลังนะเจ้ายังไปที่นาลุงนะเจ้าไปวันเกิดลุงนะเจ้า หนักหนา ทั้งที่รักและคอยเมตตา ยังไม่วายกล่าวหา ว่าเราย่ำยีความจริงที่เกิดใจเรารู้ดี ยังรักและคอยหวังดี คิดถึงทุกลมหายใจ
ก็อย่าลืมไป เยี่ยมลุงพลที่บ้านกกอก
อืม